ก็ยังเป็นพิมพ์นิยมเนาะ ท่านสังเกตให้ดีเนาะเนื้อที่เป็นเนื้อเงินเริ่มหลุดล่อนเนาะ แต่ดูความคมชัดของพิมพ์เลยครับ คิดง่ายๆเลยนะครับพระ ถอดกับพระที่ออกมาจากพิมพ์ต้นฉบับต้นแรกๆ ผมว่าทุกคนก็คงดูเป็นกันเนาะ พระที่สึกแบบเยอะๆแล้วมาอ้างว่าใช้ในส่วนใหญ่จะมีการปลอมเยอะมากนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เก็บพระที่ดูชัดๆแล้วก็มีความเก่าเป็นธรรมชาตินะ ดูความสึกของผิวก็คือสึกโดยธรรมชาติเนาะ ก่อนหน้านั้นก็เป็นเป็นเงินเต็มองค์ฮะ พอผ่านกาลเวลาก็มีหลุดล่อนไปเป็นการเปียกเงินนะถ้าที่เท่าที่ผม สันนิษฐานและวิเคราะห์ดูจากองค์พระที่มีอยู่ นะฮะ คือ คนที่มีพระองค์จริงกับคนที่ไม่มีนี่มัน จะศึกษาได้ต่างกันมากเลยการเรียนรู้ก็จะความเร็วก็จะต่างกัน ผมศึกษาพระหลวงพ่อเงินได้ไม่นานเนาะแต่ว่า พระเหล่านี้ผมเก็บตั้งแต่ผมยังดูพระไม่เป็นกันผมมองว่าเก่า เก่าแล้วก็เป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยนั่นแหละก็คือหลักสำคัญเลยครับ แล้วพอเรามาเจอพระที่เป็นวาระนี้เนาะ แล้วเหล่านี้ก็คือล้อกันเนี่ยมันก็สรุปได้โดยง่าย และที่สำคัญผมเช็คโลหะประกอบด้วยนะ ผมไม่ได้ไม่ได้แบบมโนเอานะ เชิงช่างคุณต้องได้ก่อนนะพิมพ์ทรงเชิงช่างคุณดูดิ เชิงช่างก็ อะไรก็หนึ่งก็คือเรื่องของกระบวนการสร้างตามหลักการหล่อโบราณนะจุดดูมีเยอะแยะเลยครับไปหาดูแล้วกันมีคนทำให้ดูเยอะแยะนะ แต่แต่พระเขาก็อาจจะมีแท้ไม่แท้บ้างเนาะก็ดูเอาเองนะ บางอย่างก็ดูเอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ก็บอกไม่ถูกเนาะไม่วิจารณ์กันแล้วกันส่วนส่วนของผมนี่คือจะให้องค์พระดูแล้วกันนะไม่บอกหรอกว่าแท้ไม่แท้แต่ผม พระที่ผมให้ดูเป็น วาระที่ผมเก็บนี่แหละ ท่านก็พิจารณาเอาเองนะดูด้วยสายตาท่านเองครับ เพราะเราไม่มีได้มีเสียกันอยู่แล้วนะท่านมีแต่ได้เนาะ ก็คือได้ได้ข้อมูลไปนะได้ดูองค์พระ ส่วนผมก็ได้ได้ให้เผยแผ่บารมีหลวงพ่อตามที่ผมอยากจะทำ ก็ลองพิจารณาดูครับนี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่ง คมชัดสวยงามครับผม